ยังมีอะไรบ้างเอ้าแล้วยายยังมีอะไรบ้างไอ้ที่ว่าดังๆในร้านยาย
นะ โอ้ดังมากก็เสียงเห่า
เกี่ยวแล้ว
ถ้าหากเบาๆก็เสียงไอ
ตลกก็ยาย ตลกทุกคำแหม้
เอ ยก็เสียงไอ
เน่เน่เน่เอ้าเมนูละที่ขึ้นชื่อ
อ๋อเมนูที่ขึ้นชื่อมันก็ขึ้นทุกชื่ออยู่บนป้าย
โอ้โหอยู่บนป้ายเหรอ
บนป้ายเขียนไว้ตัวเบอร์เรอ
จ้ะ
ไม่เห็นเหรอไอ้ล้านชาย
เห็นแล้วเห็นแล้วยายชี้เมื่อกี้เห็นแล้ว
ทำท่าจะมีเรื่องเฮ้ยก่อนที่จะเคืองกันไปใหญ่
เอาไงอ่ะ
เอาส้มตำน้ำตกแล้วมาแก้หิว
เอาอะไร
กับยำผ้าคีริ้วแล้วก็เสือร้องไห้
ยำน้ำตก แกหิวแล้วก็ยำผักขี้ริ้วเสือร้องไห้
จ้า
โอเคยายรับแซบ
เฮ้ยรับทราบเปล่า
รอแป๊บ
รับทราบ
รับแซบถูกแล้วเพราะว่าอีกคำหลังมันรอแป๊บ
เหรอ โอเค
โอเค ยายรับแซบ <laughs> รอแป๊บเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจัดให้
ผมสั่งแต่ของแซ่บ จะรอแป๊บเพื่ออะไร
นั่นดิ
งั้นแถมลาบเลือดให้โต๊ะนี้เอาเลือดที่นี่เอาลาบกับยาย
เฮ้ย โห เอาลาบกับยาย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้ยจะบ้าเหรอยายนี่ลาบยายก็ต้องเลือดยายดิ จะมาเอาเลือดของฉันได้ไง
มา
บ้าวะเนี่ยบ้าวะเนี่ย
กวนนักไอ้สองคนเนี่ย
ใครกวนล่ะสั่งดีๆเลยยายต่างหากเป็นคนกวน
ก็เดี๋ยวจะทำให้ดีๆสั่งดีๆกว่านี้ได้ไหม
เจ้าเลือด
ก็นี่ไงก็สั่งดีไงเอ้า
เอาเลือด
อะไร
ยำผ้า
เรา
ก็
คีริ้ว
เอาเลือดเรา
เอาเดี๋ยวทำให้
เอาเสือร้องไห้ไหนเนื้อย่างอยู่ไหนเนื้อเสือ
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
หาให้นะต้องมีนะสั่ง
รับรองวันนี้วัตถุดิบเกรดดีทั้งนั้น